ใหม่ tractor คูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด tractor ขนาด ห้าสิบ แรงม้า พลังแห่งอนาคต พลังแห่งมืออาชีพ ตอบโจทย์ทั้งงานไร่และงานนา เครื่องยนต์ขนาด ห้าสิบ แรงม้า ยกระดับความแรง ด้วยระบบการเผาไหม้แบบ Direct Injection ทำให้ tractor สามารถทำงานได้อย่างสมบุกสมบัน ตอบสนองทุกความต้องการ ทั้งงานไร่และงานนา ปรับความกว้างของฐานล้อได้ถึง ห้า ระดับ รองรับการทำงานได้หลายรูปแบบ ทำให้เกษตรกรสามารถทำงานบำรุงรักษาพืชไร่ต่างๆ มีระยะห่างระหว่างร่องปลูกที่หลากหลายได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง ด้วยอัตราทดเกียร์ในแต่ละช่วงที่ถูกออกแบบไว้อย่างเหมาะสม สามารถเลือกใช้ความเร็วได้ลงตัวกับอุปกรณ์ต่อพ่วงที่หลากหลาย ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ฉุดลากได้อย่างทรงพลัง ถ่ายทอดพลังอย่างสมดุล ลดโอกาสล้อหมุนฟรีระหว่างทำงาน ความเร็ว พี ที โอ สอง ระดับที่ ห้าร้อยสี่สิบ และ เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที เพื่อคุณภาพงานที่เน้นเป็นพิเศษ พลังแห่งความคล่องตัวที่สร้างความมั่นใจ ระบบเกียร์เปลี่ยนทิศทาง Synchro Shuttle เดินหน้าถอยหลังได้โดยไม่ต้องหยุดรถ และออกแบบให้อยู่ใต้พวงมาลัยให้พอดีมือ เปลี่ยนเกียร์ได้ง่าย พวงมาลัย power ที่ทำให้เลี้ยวกลับหัวงานได้คล่องตัว เบาแรง พร้อมกับวงเลี้ยวที่แคบ จึงเหมาะกับแปลงนาที่มีขนาดเล็ก หรือพื้นที่ที่ต้องกลับหัวงานบ่อยๆ การออกแบบที่มีความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนัก แรงม้า และความสูงใต้ท้องรถ ทำให้สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นงานลุยลม การข้ามคันนาสูง หรือการทำงานในไร่ในหลากหลายขั้นตอนที่สมบุกสมบัน พลังแห่งจินตนาการที่พร้อมสะกดทุกสายตา ฝากระโปรง ถูกออกแบบให้มีความสวยงาม โฉบเฉี่ยว และทันสมัย จอแสดงผลข้อมูลแบบ แอล อี ดี ออกแบบให้ผู้ขับขี่สามารถอ่านค่าได้ง่าย ทั้งกลางวันและกลางคืน ไฟหน้าแบบ Multi Reflective ส่องสว่างกว้างไกล อำนวยความสะดวกให้ผู้ขับขี่ในขณะทำงานได้อย่างมั่นใจ ไฟส่องสว่างบริเวณล้อหน้าแบบ แอล อี ดี ทำให้ผู้ขับขี่มีทัศนวิสัยในการทำงานที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเมื่ออยู่ในที่มืด พลังแห่งความทนทานรองรับสภาวะการทำงานที่หลากหลาย ชุดต่อพ่วงอุปกรณ์ สาม จุด แข็งแรงด้วยการออกแบบให้ชุดแขนยกเป็นแบบก้ามปู ทำให้สามารถรองรับน้ำหนักและภาระงานที่หนักได้ดี ช่วยยืดอายุการใช้งาน และลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ชุดคานล้อหน้าและดุมล้อหน้า ถูกออกแบบมาให้สามารถรับแรงบิดและแรงกระแทกได้มาก แข็งแกร่งทนทานด้วยขนาดคานล้อหน้าที่ใหญ่ และดุมล้อหน้าแบบเฟืองเฉียง โคลนและฝุ่นละอองไม่เข้าสู่ระบบชุดคานล้อหน้าด้วยดุมล้อหน้าระบบปิด ลุยหล่มได้ดีเยี่ยม หมดปัญหาการทำงานในนาน้ำ ท่อระบายไอ ออกแบบให้มีท่อระบายไอที่บริเวณคานล้อหน้า เพื่อลดแรงดันจากอากาศภายใน ลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับซีล และลดความเสี่ยงของการรั่วไหลของน้ำมันบริเวณคานล้อหน้า พลังแห่งความปลอดภัยและความสะดวกสบายมากกว่าเดิม ที่จับบริเวณบังโคลน ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถขึ้นหรือลง tractor ได้อย่างสะดวกสบาย เบาะนั่งมีขนาดกว้างขวาง นุ่มสบาย และช่วยลดความเมื่อยล้าระหว่างทำงาน ตัวล็อกการปรับระดับชุดต่อพ่วงอุปกรณ์ทำให้ง่ายต่อการล็อกตำแหน่งแขนยกขวา หลังจากมีการปรับระดับแขนยกขวา พลังแห่งความพร้อมของอุปกรณ์ต่อพ่วงที่หลากหลายทุกการใช้งาน tractor คูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด มาพร้อมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงมาตรฐานที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการทำงานที่สมบุกสมบันอย่างเต็มประสิทธิภาพได้แก่ ผานบุกเบิกตราช้าง รุ่น ดี พี สองสองสี่ เอฟ Heavy Plus ทู ออกแบบใบจานผานให้มีระยะคมปลายใบเพิ่มขึ้น และยังคงความโค้งลึกของใบจานไว้ ทำให้ความลึกและพลิกกลบวัชพืชเป็นไปตามความต้องการ เพื่อรองรับการทำงานในสภาพดินที่หลากหลาย ผานพรวนตราช้าง รุ่น ดี เอช สองสี่ห้าหก เอฟ Heavy Plus ออกแบบให้เป็นกระทู้แยกสำหรับใบจานแต่ละใบ สามารถเลือกใช้ได้ทั้งแบบ หก ใบในการไถพรวนปกติ หรือ ห้า ใบหากต้องการความลึกและสภาพดินค่อนข้างแห้งแข็งกว่าปกติ ไถพรวนดินได้ละเอียดสม่ำเสมอ ขายหญ้าหรือฟางได้ดี ลดปัญหาฟางหนุน พร้อมชุดคัดท้ายสามารถปรับตั้งได้เพื่อการใช้งานในหลากหลายพื้นที่ จอบหมุนตราช้างรุ่น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ ออกแบบให้ชุดโครงสร้างมีความแข็งแรงทนทาน ชุดใบมีดมีความหนาถึง เจ็ด มิลลิเมตร ชุด Universal Joint ออกแบบให้มียางหุ้มบริเวณกากบาท ทั้งฝั่งจอบหมุนและฝั่ง tractor เพื่อป้องกันโคลนหรือฝุ่นละอองสะสม ช่วยยืดอายุการใช้งาน โดยมีความเร็วในการทำงานดังนี้ ใบมีดดันดินตราช้างรุ่น เอฟ ดี หนึ่งแปดหก เอฟ ออกแบบใบมีดให้มีความโค้งมนและมีความสูงถึง ห้าสิบสาม เซนติเมตร ทำให้ดันดินได้มาก ได้งานไว เฉลี่ย หกร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัมต่อหนึ่งรอบ พร้อมจุดยึดกับ tractor หลายจุดเพื่อการกระจายแรงที่เหมาะสม ชุดสลักโครงใบมีดที่ผ่านกระบวนการชุบแข็งพิเศษเพื่อเสริมความแข็งแรงช่วยยืดอายุการใช้งานของจุดหมุนและชุดใบมีดดันดิน ใบมีดดันดินแบบคานบนคูโบต้ารุ่น เอส ดี หนึ่งแปดสอง ออกแบบให้คานใบมีดเป็นแบบชิ้นเดียวไร้รอยต่อ ซึ่งมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางถึง สิบหกจุดสอง เซนติเมตร ทำให้มีความแข็งแรงทนทาน รองรับการทำงานที่สมบุกสมบัน พร้อมการออกแบบจุดหมุนของคานใบมีดให้ต่ำ เพื่อการดันดินได้เต็มประสิทธิภาพ โดยสามารถดันดินได้เฉลี่ย หกร้อยสามสิบ กิโลกรัมต่อหนึ่งรอบ กระจายแรงกระแทกจากการทำงานได้ดี สลักยึดใบมีดถูกออกแบบให้ลดการโยกหรือสั่นสะเทือนทั้งแนวดิ่งและแนวนอน ช่วยลดเสียงรบกวนขณะทำงาน นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ต่อพ่วงพิเศษที่หลากหลาย ออกแบบมาเพื่อทำงานร่วมกับ tractor คูโบต้าโดยเฉพาะ อุปกรณ์ต่อพ่วงพิเศษเหล่านี้จะช่วยตอบสนองความต้องการของเกษตรกรในการทำงานทั้งงานนาและงานไร่ อุปกรณ์ต่อพ่วงพิเศษสำหรับงานนาได้แก่ คลุกหมุนตราช้างรุ่น อาร์ เอช สองสี่หนึ่ง เครื่องอัดฟางตราช้างรุ่น เอช บี หนึ่งสามศูนย์ พลัส อุปกรณ์ต่อพ่วงพิเศษสำหรับงานไร่ได้แก่ จอบหมุนสำหรับดินแห้งตราช้างรุ่น อาร์ แซด หนึ่งแปดศูนย์ เครื่องปลูกอ้อยตราช้างรุ่น เอส พี สี่สองศูนย์ เครื่องฝังปุ๋ยตราช้างรุ่น เอส เอฟ สี่สี่ศูนย์ และ เอส เอฟ สี่สี่ศูนย์ Pro เครื่องพ่นอเนกประสงค์ตราช้างรุ่น บี เอส สามห้าศูนย์ เครื่องคีบอ้อยตราช้างรุ่น เอส จี บี สี่เจ็ดศูนย์ เครื่องปลูกมันสำปะหลังตราช้างรุ่น ซี พี หนึ่งร้อย และ ซี พี หนึ่งร้อย เอฟ ชุดบุ้งกีคูโบต้ารุ่น แอล เอ ห้าแปดแปด เครื่องตัดหญ้าตราช้างรุ่น เอส เอ็กซ์ หนึ่งสี่ห้า เครื่องหว่านปุ๋ยคูโบต้ารุ่น เอฟ เอส สามร้อย และทั้งหมดนี้คือความสมบูรณ์แบบของ Tractor Kubota L ห้าศูนย์หนึ่งแปด พลังแห่งอนาคต